ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ ถ้าใครสนใจนะคะ สนใจสูตรหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้รีบทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ของดีมีน้อยนะคะ ของดีมีน้อยนะคะ ถ้าเรามีสูตรเป็นของตัวเองทำเองเล่นเองนะคะ รับรองไม่ต้องรอใคร อยากเล่นตอนไหนก็ได้เล่นนะจ๊ะ ดาวโจนส์ ไม่ใช่สิ อันนี้คือลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 23 เราจะให้เด่นเป็น 27 นะคะ วิน 3 4 5 นะคะ เจาะให้เป็น 25 23 24 เลข 3 ตัวเจาะเน้นให้เป็น 7 5 2 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 24 นะ ตัวนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนทำการ เด่น 58 นะคะ วิน 0 1 และ 2 นะคะ เราให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 8 2 8 0 8 1 นะคะ แล้วก็ 8 1 2 สายรูดให้รูด 8 นะคะ ตัวนี้ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปนะ ต่อไปจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 24 นะ เราจะให้เด่นเป็น 4 5 วิน 6 7 8 ให้ทุกคนทำการจับมัดวินกันเหมือนเดิมนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น 58 56 57 56 57นะคะ เลข3ตัวเจาะเน้นคือ587สายรูดให้รูด5นะคะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมหนังสือของแอดบีนะ ถ้าใครอยากได้ก็ให้ทุกคนนะคะทำการกดสั่งซื้อนะคะ หน้าช่องเขามีแอดบีลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะ ตัวนี้นะ ลืมเปลี่ยนวันที่อีกแล้วนะคะ ดาวโจนส์ปกติของวันที่24นะ ดาวโจนส์ปกติของวันที่24นะ เราจะให้เด่นเป็น30นะ วิน 4 5 แล้วก็6นะคะ อย่าลืมนะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น06 07 08เจาะเลขเน้น3ตัวให้เป็น3 4 0 4 3 สายรูดให้รูด0นะคะ ตัวนี้นะ ก็ค่ำคืนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เลขบอกไว้เลยนะคะ ก็จะมีเข้า แล้วก็มีหลุดมันเป็นเรื่องปกติของการคำนวณนะ จะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะคำนวณเข้าทุกรอบเข้าทุกหุ้นนะคะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นแอดบีก็คงจะน่าจะรวยไปนานแล้วนะจ๊ะ เราลงให้เป็นแนวทางเด้อจ้า สวัสดีค่ะ